สวัสดีครับ ในที่สุด สายของวันนี้ ศาลอุทธรณ์ก็ อนุญาตให้ประกันตัว8จำเลยได้ ซึ่งทีนี้ก็ต้องไปติดตามดูกันว่า มันจะมีอีกพวกอีกฝ่าย ที่อ้างว่าตนเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งลุงบอกไปแล้วว่าให้จับตามองกลุ่มนี้กลุ่มนี้มันจะบิดเบือน มันจะจับคดีนั้นจับคดีนี้มาโยงให้มั่ว สร้างความสับสนให้กับสังคม ซึ่งก็ต้องติดตามดูกัน วันนี้เลย ต้องไปที่บางกลอยต่อ บางกลอยซึ่งเมื่อ วาน ก็ มีการประชุม ข้อตกลงกัน ระหว่างฝ่ายรัฐกับฝ่ายชาวบ้าน ในที่สุดชาวบ้านก็ ลุกออกจากที่ประชุม ล้มการประชุม ชาวบ้านเหล่านั้นเป็นคนเก่ง ชาวบ้านเรานั้นเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ที่จะกล้าต่อกรกับรัฐ ที่จะกล้าเรียกร้องในมาตรการที่รัฐไม่สามารถที่จะให้ได้ เรื่องของชาวบ้านบางกลอยนั้นมันมีปัญหามานาน ที่มันมีปัญหามานานแก้ไขไม่ได้ แก้ไขแล้วมันไม่สุด เพราะเราแก้ไม่ถูกจุด ปัญหามันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ชาวบ้าน ชาวบ้าน เข้ามาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ ได้รับการดูแลจากทางการประเทศไทยเป็นอย่างดีให้ที่ทำกินให้สาธารณูปโภคทุกอย่าง ให้มากยิ่งกว่าคนไทยที่มีเชื้อชาติไทยแท้ๆที่ แต่พวกนี้ไม่เคยพอ ไม่เคยรู้สึกว่ามีบุญคุณ ที่ภาครัฐให้การช่วยเหลือดูแล นั่นเพราะพวกนี้มันถูก NGO ถูกนักสิทธิ์ เข้าไปยุแย่ เข้าไปสร้างความกระเดื่องให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้ ไปอ้างไปบอก ถึงสิ่งที่รัฐให้ว่านั่นคือสิทธิ์ที่คนพวกนั้นจะได้รับ มันไม่ใช่บุญคุณที่รัฐจะให้ ไม่ใช่บุญคุณที่จะต้อง ไประลึกถึงการให้ของรัฐ นี่คือกลุ่มของ NGO กลุ่มของนักสิทธิมนุษยชนพวกนี้มันทำกันอย่างนี้ มันไม่ยอมรับทุกมาตรการของภาครัฐ เพราะมันถูกสั่งถูกสอนกันมาอย่างนั้น ให้ต่อต้านกับภาครัฐทุกประเทศ อบรมสั่งสอนกันมาสัมมนากันมากี่ปีกี่ชาติมันก็เพื่อต่อต้านมาตรการของภาครัฐ นั่นเพราะ กลุ่มพวกนี้ มันยอมรับ เฉพาะคนที่สามารถ เอาชนะกับภาครัฐได้ NGO นักสิทธิมนุษยชนพวกนี้ มันจึง พยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ระดับสูงก็พยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้ถึง ระดับนานาชาติได้ ต้องการให้ NGO นานาชาติ ยอมรับให้ความเชื่อถือ นั่นก็หมายความว่า เงินไหลมาเทมาสู่คนพวกนี้ และคนพวกนี้ก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมา ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อเลี่ยงการตรวจสอบ แล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกเงินเหล่านั้นในกลุ่มพรรคพวกของตนเอง เพื่อ สร้างเครือข่ายต่อต้านมาตรการของภาครัฐ เห็นไหมครับว่าปัญหาของชาวบ้านบางกลอยนั้นไม่ได้อยู่ที่ชาวบ้านบางกลอยแต่มันอยู่ที่ NGO มันอยู่ที่นักสิทธิ์พวกนี้ พวกนี้มันต้องการให้เป็นอย่างนี้ วันก่อนลุงดูรายการทีวีของรัฐ ซึ่งบริหารจัดการโดย NGO ซึ่งแน่นอนมันก็ย่อมตอบแทน NGO วันก่อนเอานักสิทธิมนุษยชนออกมา ดูเหมือนนางคนนี้จะ เป็นโกรธเป็นแค้นมากที่ทางการไปจับกุมชาวบ้านที่บุกรุกป่าที่บางกลอย หาว่าละเมิด MOU ตรงนั้นตรงนี้ คือพวกนี้อ้างแต่สิทธิ์ อ้างเสรีภาพที่จะทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ได้ มันไม่คำนึงถึงเลยว่าประเทศชาติเราจะเสียอะไร ป่าเราจะสูญเสียไปเท่าไหร่ ทางการไทยทำมาถูกต้องทำมา ในทางที่ถูกที่ควร แต่พวกนี้ไม่เคยเห็นความดีความชอบที่ทางการเราทำ นางคนนั้น พูดอยู่สองประเด็น ประเด็นคือ กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปจับนั้นละเมิด MOU และก็สอง บอกว่าการทำไร่เลื่อนลอย การทำไร่หมุนเวียน มันคือวิถีชีวิตของชาวบ้าน มันคือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่จะรักษาป่าเอาไว้ เพราะมันทำตรงนี้ ปีหนึ่งและก็เว้นไปอีก10 ปี แล้วค่อยมาทำใหม่คือต้องมีแต่ละคนต้องมีอย่างน้อย10 แปลง ใน10 ปี นั่นอ้างการรับรองของกลุ่มไหนลุงก็ไม่ทราบ แต่ถ้าขุดคุยกันจริงๆมันก็เป็นพวก NGO ด้วยกัน มีอย่างที่ไหน ทำไร่หมุนเวียนบอกว่ารักษาป่า ชี้สิ ชี้มาบอกสักจุดที่ว่าในประเทศไทยตรงไหนที่คนพวกนี้ไปอยู่แล้วป่ายังคงอยู่ได้ มันทำไร่หมุนเวียนและทำให้ป่าดีขึ้น รักษาดินรักษาสภาพป่า มันมีหลักการวิชาตรงไหน ในการรักษาป่าว่าวิธีการนี้คือวิธีการที่ถูกต้อง แล้วคนพวกนี้มันไม่คิดบ้างหรือว่า ครอบครัวของคนพวกนี้มันขยายไว เมื่อมันขยายขึ้นมันไปไหน มันก็ต้องบุกรุกป่ามากขึ้นไปอีก ขยายพื้นที่ป่า ที่จะต้องรุกมากขึ้นไปอีกโดยอ้างว่านี่คือวัฒนธรรมของชาวบ้าน นี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้าน ลุงจึงอยากจะรู้นักว่า คิดกันได้อย่างไร เอาพื้นที่ตรงไหน เอาที่ดินตรงไหนเอาป่าตรงไหนของประเทศไทยเพื่อไปตอบสนองกับคนพวกนี้ อีก20 ปีมันออกลูกออกหลานกี่คน มันต้องขยายพื้นที่อีกเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลที่พวกนี้นำมาอ้างนำมาหลอก สร้างความสับสนให้กับสังคม ไม่มีหรอกครับไม่มีหลักวิชาการรักษาป่าที่ไหนบอกว่าให้เข้าไปทำไร่หมุนเวียนทำให้ป่าดีขึ้น สัตว์ป่าขยายมากขึ้น ที่ลุงเข้าไปเที่ยวป่า อยู่ในป่าทีละนานๆ ที่แถบชาวบ้านอยู่ อย่าว่าสัตว์ป่าชนิด ใหญ่ แม้แต่ไก่ป่าซึ่งมันชุกชุมในป่ายังไม่กล้าเข้าใกล้หมู่บ้านของคนพวกนี้ นั่นมันเพราะอะไรก็ลองคิดดู อย่าเอาแต่เชื่อนักสิทธิชนบ้าบอพวกนี้ อย่าเอาแต่เชื่อ NGO พวกนี้ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้มันก็คือพวกเดียวกัน มันไม่ได้คำนึงถึงเราว่าประเทศเราจะเสียหายอย่างไร ป่าของเราจะเสียหายอย่างไรสูญเสียอย่างไรมันไม่คำนึงถึงมันไม่สนใจมันสนใจอยู่อย่างเดียวว่า ตนเอง จะได้อะไร จะได้ชื่อเสียงตรงไหนมาจากการที่ต่อต้านมาตรการของภาครัฐได้ ยิ่งประสบความสำเร็จก็ไปคุยโม้โอ้อวดในเวทีนานาชาติ ไปคุยโม้โอ้อวดกันในกลุ่ม NGO ทั่วโลก ว่าตนเองเป็นผู้นำสามารถเอาชนะมาตรการตรงนั้นตรงนี้ของรัฐได้ นั่นหรือ นั่นแหละ คือความต้องการของคนพวกนี้ เมื่อมันประสบความสำเร็จด้านชื่อเสียง สิ่งที่จะตามมาของ เรื่องนี้ก็คือ เม็ดเงิน เม็ดเงินมันจะเข้าไหลสู่คนพวกนี้มากมาย มันเข้ามาทางไหนตรวจสอบได้ไหม ไปดูสิว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มมันมีมูลนิธิของตัวเองทั้งนั้น นั่นตั้งขึ้นมาก็เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ แล้วมันเอาเงินนี้ไปไหน ก็จ่ายแจกจ่ายในกลุ่มพรรคพวกเดียวกันเพื่อเอาไป ต่อต้านภาครัฐไปสร้างเครือข่าย โจมตีภาครัฐสร้างเครือข่ายต่อต้านภาครัฐ ยุยงส่งเสริมชาวบ้านให้กระด้างกระเดื่อง ไม่ยอมรับทุกอย่างทุกมาตรการของภาครัฐ นี่คือสิ่งที่พวก NGO พวกนี้มันได้รับการอบรมสั่งสอนกันมา อย่าลืมนะครับว่า NGO พวกนี้มันสอนกันว่า ไม่ยอมรับทุกมาตรการของภาครัฐ แม้ว่าโครงการนั้นจะมีประโยชน์อย่างไรก็ให้รับแต่ประโยชน์อย่างเดียวโดยอ้างว่าประโยชน์นั้นเป็นสิทธิที่ ชาวบ้านจะต้องได้รับ นี่คือสิ่งที่ NGO มันสอนกันมา เวทีสัมมนาต่างๆ ที่มันจัดแล้วจัดกันอีกรู้กี่กลุ่มต่อกี่กลุ่มในแต่ละที่แต่ละปี ทั้งหมดมันทำเพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนวิธีการมาตรการที่จะต่อต้านภาครัฐ นี่คือสิ่งพวกนี้จัดสัมมนากัน มันจึงต่อต้านทุกมาตรการของภาครัฐ เพราะหากการยอมรับมาตรการของภาครัฐนั่นเท่ากับตัวเองพ่ายแพ้ พวกนี้จึงไม่ยอมรับทุกมาตรการ มันจะโจมตีภาครัฐ ทุกเรื่องทุกอย่าง แม้ว่าเรื่องนั้นจะมีประโยชน์อย่างไรมันก็ยังโจมตี แล้วมันก็ยังขโมยเอาผลงานเหล่านั้น ไปอ้างว่าตนเองเป็นผู้เรียกร้องเรียกสิทธิ์ให้กับชาวบ้าน นี่คือ ความแยบยลของ NGO การแก้ปัญหาเรื่องชาวบ้านมันต้องไปแก้ที่คนพวกนี้ ต้องไปจัดการกับคนพวกนี้ โดยเฉพาะนักสิทธิมนุษยชน ที่มันกินเงินของรัฐ ที่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญคนพวกนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกับ NGO ทั้งหลาย ตรงนี้แหละที่ประเทศไทยเราจะต้องทบทวนกันจริงๆอย่างจังๆทีว่า NGO พวกนี้ต้องถึงเวลาที่จะจัดการได้แล้ว ไม่งั้นมันจะมีปัญหาทุกพื้นที่ อย่างกรณีพื้นที่ของชาวบ้านบางกลอย คิดหรือว่า เรามีพื้นดินให้ พื้นป่ารองรับคนพวกนี้ได้ ป่าเราเพียงพอหรือบริเวณนั้น เอาไว้ง่ายอีก20 ปี ป่าแถบนั้น ก็อยู่ในมือของลูกหลาน พวกนี้ทั้งหมด นี่มันคืออะไร ถึงเวลาจัดการกับ NGO ได้แล้ว ทบทวนเรื่องนักสิทธิมนุษยชนได้แล้ว ให้ดีก็ลงไปถึง ตรวจสอบสัญชาติของคนเหล่านี้ ว่ามันได้มาถูกต้องหรือเปล่า ถึงเวลาที่ทางการเราทำจริงๆจังๆ หรือว่าจะเอาผืนป่าตรงนี้ ให้เกิดเป็นหมู่บ้านที่ยากจน หมู่บ้านที่ยากจนข้นแค้นไม่มีสาธารณูปโภคต่างๆ ไม่มีอะไรไม่มีไฟฟ้าไม่มีถนนไม่มีอนามัยไม่มีโรงเรียน ปล่อยให้อยู่แบบคนป่า เพื่อให้ NGO เพื่อนักสิทธิมนุษยชนพวกนี้นำภาพเหล่านั้นไปหากินกับต่างประเทศ ไปหาเงินทุนจากต่างประเทศมาสนับสนุนตัวเอง สร้างทั้งชื่อเสียงสร้างทั้งเงินให้กับตนเอง เราจะเอาอย่างนั้นหรือ เราจะปล่อยให้คนพวกนี้หากินอยู่อีกหรือเราจะเอาป่าตรงนั้น มาเป็นหมู่บ้านที่ยากจน เพื่อให้คนในเมืองได้จัดกิจกรรมไปบริจาคของ บริจาคสิ่งของ อาหารการกินเครื่องนุ่งห่ม ไฟฟ้าน้ำประปงน้ำประปา เอากันอย่างนั้น การที่ทางการเรา จะคงสภาพป่าเอาไว้ เพื่อไปอวดไปโชว์กับชาวโลกว่าไทยเรานั้นอนุรักษ์ผืนป่า เพื่อไม่สร้างปัญหาให้กับโลก แต่ถ้าเราไม่จัดการกับ NGO ไม่จัดการกับพวกนักสิทธิมนุษยชนพวกนี้ ปัญหาต่างๆมันก็ไม่สิ้นสุด มันตามแก้ตามล้างกันไม่สุดไม่สิ้น เอาง่ายๆลุงบอกให้ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง การทำไร่หมุนเวียนนั้น บอกว่า ทำแล้วก็ทิ้งไว้10 ปี นั่นคือข้ออ้างทั้งนั้น ในทางปฏิบัติไม่มีใครก็ทำได้ ในทางปฏิบัติ ไม่มีผืนป่าตรงไหน ที่มันขยายมากพอที่จะตอบสนอง ลูกหลานของคนพวกนี้ ทางการไทยเรา ให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ที่ทำกิน ให้สาธารณูปโภคทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ให้มากกว่ายิ่งกว่าให้กับคนไทยที่มีเชื้อชาติไทยแท้ๆแล้วมันไม่จบ ให้อย่างไรกับคนพวกนี้มันก็ไม่จบ มันก็ยังจะอ้างสิทธิ์ที่จะรุกป่าอยู่เรื่อยๆเราจึงเห็นว่าผืนป่าแผ่นป่าต่างๆมันว้าแหว่งไปหมด หากมาตรการของภาครัฐ ทำอย่างจริงจัง จัดการให้ถูกกับ ต้นตอของปัญหา มันก็แก้ปัญหาได้ ต้นตอปัญหามันก็มีอะไร มันก็มีนายทุน นายทุนที่อาศัยคนพวกนี้ ด่าหน้าเข้าไปรุกป่าก่อน และตนเองก็ เมื่อทางการยอมรับเป็นหมู่บ้าน ตัวเองก็ค่อยๆเข้าไปครอบงำเอาพื้นดิน แล้วก็ผลักดันให้คนกลุ่มนี้คนพวกนี้รุกป่าต่ออีก ซึ่งเราก็เห็นอยู่มากมาย และอีกพวก NGO กับนักสิทธิมนุษยชน สองกลุ่มนี้ ซึ่งมันเป็นกลุ่มเดียวกัน ต้องจัดการกับคนพวกนี้ให้ได้ หากจัดการคนพวกนี้ไม่ได้ ปัญหา บริเวณแถบชายแดน ปัญหาพื้นป่าต่างๆมันก็แก้ไม่ได้ ชาวบ้าน ถ้าใครไม่ไปยุยงส่งเสริม ไม่มีใครไปให้ท้าย ไม่ไปมีใครไปให้ข้อมูลผิดๆมันไม่กล้าแข่งกระด้างกับทางการ โดยเฉพาะชาวบ้านที่ไม่ใช่ ประชาชนคนไทยเชื้อชาติไทย พวกนี้ยิ่งเจียมเนื้อเจียมตัว เขาไม่กล้าแข็งขืนกับรัฐบาล ไม่กล้าแข็งขืนกับภาครัฐ ที่มันแข็งขืนอยู่ได้ก็เพราะ NGO เพราะนายทุนเพราะนักสิทธิมนุษยชน และคนไทยจะยอมไหม คนไทยจะยอมเห็นพื้นที่ เห็นผืนป่าถูกทำลายแบบนี้ไหม จะยอมให้ผืนป่าของประเทศไทย ตกไปอยู่ในเอื้อมมือ ในครอบครองของ คนพวกนี้หรือ จะเอาผืนป่าทั้งหมด ที่ไทยเรามีอยู่ เพื่อให้กับ NGO ไปหากิน เราจะเอาอย่างนั้นเลย ลุงก็ถึงเวลา ที่จะจัดการกับพวก NGO พวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศไทย สวัสดีครับ